ครับไข่ครับไก่ป่าครับนี่นี่ใกล้จะสุกเลยอยากให้ดูที่ไอนะส่วนปรุงเครื่องปรุงเขากินควายกันวันนี้ <laughs> จะหาวิธีจัดการให้ได้มากที่สุดนะครับ เออเออเออ
เป็นเอามาไอ้นี่ไงโรดิโอ
นะมนุษย์ตัวเล็กๆคนหนึ่งอยาก ทำยังไงจะขึ้นไปถึงข้างบนนู้นได้เนาะ อีกาอีกาอยู่ กากา เดี๋ยวเราเดินลองอ้อม อ้อมผานี่ไปทางด้านขวานี่ไม่แน่ใจมีทางเดินมั้ยนะฮะ ปีนขึ้นไปได้ไหมเอ่ย มีทางเดินเล็กๆ มีทางเดินเล็กๆขึ้นไปตรงนี้ เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปดูข้างบนนะครับว่ามันจะมีทางต่อขึ้นไปทางด้าน หน้าผานี่หรือเปล่านะฮะ เอ เหมือนจะ เหมือนจะไม่มีทางเดินขึ้นไป จริงๆผามันอยู่ด้านนี้นะ แต่ว่า ไม่น่าจะขึ้นไปได้นะ ลักษณะเหมือนกับว่าจะมีคนทำ ทำป้ายสัญลักษณ์ไว้นะว่าให้เดินไปทางนี้นะมันจะมีอยู่ตลอดเส้นทางเลยเนาะ ก็ไม่รู้ว่าแถวนี้มีกิจกรรมอะไรหรือเปล่านะ โอเคเราน่าจะมาถึง จุดที่มันสูงสุดแล้วเนาะของตรงนี้เนาะ อ่า เนี่ย ฮ่า <laughs> ถึงแล้วถึงแล้ว อ่ะนี่นี่นี่ อ่ะนี่ฮะ เมื่อกี้เราอยู่ข้างล่างนู้นเลยนะ นู่นนะลิบๆนู่นเลย แต่ว่า Loogplarn ตอนนี้เนี่ย <laughs> ไม่กล้าเข้าไปใกล้หน้าผามากนะเพราะว่ากลัวนะกลัวความสูงนะ อีกหนึ่งไฮไลท์ <laughs> จุดชมวิวนะครับที่เขาชะโงกนะจังหวัดนครนายกนะครับเพื่อนนะ ไหนดูวิวมุมสูงนะครับ นี่ฮะ โรงเรียนนายร้อยนครนายกนะครับ นะโรงเรียนนายร้อยจปรอยู่ตรงนู้นนะตรงนู้นนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่ามันเป็นเหวชันขนาดไหนนะ ดูนะ เนี่ย ลึกเลย <laughs> อ่า ลึกเลยลึกเลย ข้าวหมดแล้ว โอเค ก็ใส่เข้าไปในนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะปิดฝา โอเค สวัสดีครับก็กล่าวสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงของปีพุทธศักราชใหม่นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วนะโอ้โหคลิปนี้นี่ถือว่าเป็นคลิปออกป่าคลิปแรกเลยนะ ก็เพื่อนๆก็นะ ไม่ได้เจอ Loogplarn เนี่ยโอ้นานเลยนะในป่านะ <laughs> แต่ว่าเราก็ยังเจอกันเรื่อยๆนะฮะในช่วงของ การออกไปเที่ยวกางเต็นท์นะฮะช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย Loogplarn Channel ก็ใช้เวลาพักผ่อนนะครับนี่ Loogplarn Channel เนี่ยเลือก ที่จะไปที่ลานกางเต็นท์ทุ่งกิ๊กนะฮะที่ลำพูนนะครับแล้วก็ จริงๆเราไปเที่ยวหลายที่เลยนะเพราะว่าเป้าหมาย ที่ Loogplarn Channel ไปเนี่ยจริงๆคือจังหวัดลำปางนะก็แล้วก็ลำพูนนะครับผมลำปางเนี่ย Loogplarn Channel เนี่ยก็ไปเที่ยวที่เหมืองถ่านหินแม่เมาะนะฮะ นะแต่ว่า <laughs> ด้วยความที่ไม่ได้เตรียมตัวนะก็คือแบบ แบตเตอรี่นะที่เอาไปถ่ายเนี่ยมันก็หมดนะแล้วก็มันก็ถ่ายได้แค่นิดเดียวนะก็เลย ใช้มือถือถ่ายแล้วก็มันก็มีการสั่นไหวนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดก็เลยคิด ก็ยังคิดอยู่ว่าเอ้ยเราควรจะเอามาลงไหมนะครับนะเพราะว่าภาพมัน <laughs> ไม่ดีเลยนะไม่ดีเลยนะ แต่ว่าเหมืองเหมืองแม่เมาะเนี่ยนะมันจะ เขาเรียกอะไรสวยนะสวยมากนะสวยมากนะมีที่เที่ยวเยอะนะเพื่อนถ้าเพื่อนๆมีโอกาสนะไปเที่ยวที่จังหวัดลำปางนะครับ ก็ลองไปแวะชมดูนะวันนี้เนี่ย Loogplarn Channel นะมีเมนูเด็ดเลยนะเพื่อนๆนะ ที่ไปเที่ยวทางเหนือไปได้เนื้อนะเนื้อเนื้อเนื้อวัวเอ้ยไม่ใช่เนื้อควายนะไปได้เนื้อควายมาก้อนหนึ่งโอ้เพื่อนเอ้ยวันนี้เราจะทำเนื้อควายนะเพื่อนเราจะกินควายกันวันนี้ <laughs> เป็น เนื้อควายเนี่ยนะเขาเอามา ต้มนะเขามาต้มแล้วก็ปรุงรสเรียบร้อยแล้วสุกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ Loogplarn เนี่ยก็แช่แข็งไว้นะแช่แข็งไว้อย่างเดียววันนี้ก็จะมาทำเพื่อนๆวันนี้เนี่ยเราจะกิน กะเพราควายนะครับกะเพราควายนะเพื่อนนะใส่ใบกะเพราใส่ใบยี่หร่าร้อนแรงกินกับข้าวสวยร้อนๆแล้วก็ไข่ดาวนะเพื่อนนะโอ้โหวันนี้ เดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงทำอย่างไรนะ เดี๋ยวเพื่อนติดตามนะครับ ในขณะที่เรากำลังรอข้าวสุกอยู่นะเพื่อนนะ เรามาดู นะเครื่องปรุงของเราวันนี้เลยแล้วกันนะครับวัตถุดิบเรามีอะไรบ้างเอ่ยวันนี้นะนี่เนาะเนี่ยฮะ แน่นอนเลยเรามีใบกะเพรานะเพื่อนนะใบกะเพรานะครับแล้วก็นี่ฮะ อันนี้กะเพราควายหรือว่ายี่หร่านะเพื่อนนะใบจะไม่เหมือนกันนะดูนะฮะ ใบก็จะใหญ่ๆนิดนึงนะครับ คล้ายกันกับใบกะเพราเนาะ แล้วก็มีพริกกระเทียมนะ พริกกับกระเทียมนะครับ นะแล้วก็นี้เป็นเครื่องปรุงเนาะมีเกลือนะเกลือ อ่าน้ำตาล แล้วก็ผงปรุงรสนะฮะแล้วก็มีพริกน้ำปลาหนึ่งซองเอาไว้กินนะครับผม แล้วก็นี่เป็นไข่นะไข่สองลูกนะครับ แล้วก็นี่ฮะตัวไฮไลท์เลยเพื่อนนะผมจะให้ดูนะ นี่ฮะนี่เป็นเนื้อกวาเอ้ยเนื้อควายนะเพื่อนนะมีสองก้อนนะ เนี่ยเขาปรุงสุกมาแล้วนะแล้วก็ เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นลายเอ็น ลายเอ็นของเรายังอยู่อยู่เลยนะเอ็นแก้วนะตรงนี้นะ ลำพังตัวมันเองเนี่ยอร่อยมากนะเพื่อนนะ แต่วันนี้เนี่ยเราจะเอามาเข้ามาปรุงรสนะครับผมปรุงรสเป็นผัดกะเพรานะ มีมาสองชิ้นนะครับนะจะสูตรเด็ดเด็ดขาดแน่นอนขนาดไหน <laughs> ต้องติดตามนะครับ ผักใบพวกนี้นะเพื่อนเราจะเด็ดก่อนนะครับ เด็ดเป็นใบๆเลยนะเก็บไว้นะครับ ใส่ถุงไว้เลยแบบนี้ ทั้งใบกะเพราแล้วก็ใบยี่หร่าเนาะ ส่วนกระเทียมนะเพื่อนเราก็แกะแกะกลีบนะครับแกะกลีบแล้วก็เตรียมไว้นะครับ พริกเราก็เด็ดขั้วออกนะครับเด็ดขั้วออกเนาะ เราจะใช้พริกทั้งหมดประมาณหกเม็ดนะครับวันนี้ นะฮะก็เผ็ดกำลังดีนะฮะหกเม็ด เนี่ยพริกเราหกเม็ดนะสีแดงสามสีเขียวสาม ทีนี้เนี่ยเราก็จะเอาทั้งหมดเนี่ยนะฮะใส่ไปใน ถุงนี้นะ ถุงนี้มันจะเป็นถุงใส่ธัญพืชนะฮะเนี่ยฮะมันจะเหนียวนิดนึงแต่ว่า นะ มันจะมีประโยชน์ก็คือว่าเราจะ ใช้มันแทนครกนะเพื่อนนะ ใส่เข้าไปแบบนี้นะฮะ วิธีการสังเกตนะครับว่าข้าวใกล้จะสุกหรือยังให้ดูที่ไอน้ำนะถ้ามีไอน้ำพวยขึ้นมาอย่างเงี้ย แสดงว่ายังไม่ได้นะต้องรอให้ไอน้ำเนี่ยจางแล้วหรือไม่ก็หายไปเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะตอนนี้ยังนะครับมาเที่ยวป่าหน้าแล้งแบบนี้นะเรื่องของฟืนไฟเนี่ยต้องระวังนะเพื่อนนะเพราะว่าหน้านี้มันแล้งแล้วก็มันแห้งนะเพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆไปเที่ยวป่าหรือว่าต้องการที่จะก่อไฟเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ นะพันธุ์เนี่ยเนี่ยก็ใช้วิธีการก่อบนหินนะแล้วก็ บริเวณโดยรอบเนี่ยเราก็เอาพยายามเกลี่ย ไอ้ไอ้ขยะหรือว่ากิ่งไม้แห้งใบไม้แห้งเนี่ยออกให้หมดเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าสมมติเกิดอุบัติเหตุเตาเราล้มอย่างเงี้ย แล้วแอลกอฮอล์เนี่ยมันมันไวไฟนะฮะมันอาจจะติด ลามได้เนาะเพราะนั้นต้องระวังนะฮะต้องระวังนะครับ โอเคนะเพื่อนๆตอนนี้เนี่ยควันไอ้น้ำเริ่มจางแล้วนะฮะแล้วก็ผ่านไปแล้วประมาณ ยี่สิบนาทีแล้วนะเดี๋ยวเราจะลองเปิดดูนะครับ โอเค โอเคนุ่มกำลังดีนะแสดงว่าสุกแล้วนะเดี๋ยวเราจะเอาลงแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราปิดเตาก่อนนะฮะ สเต็ปขั้นตอนต่อไปเราจะทำการดาวไข่นะครับเพื่อนนะใส่น้ำมันเข้าไปเลย อ่า วิท่านผู้ชมครับเรามาเจอไข่ครับไข่ครับไก่ป่าครับนี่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 โอ้โหครับนี่ฮะ สงสัยไก่ป่ามาไข่ไว้แน่เลยนะสองลูกตรงนี้โอ้โห เดี๋ยวเราจะเอาไปทำไข่ดาวกันนะครับ <laughs> กระทะร้อนนะครับดาวไข่ครับ อืม น้ำมันกระเด็นนิดหน่อยครับ น้ำมันกระเด็น โอเคนะตอนนี้ไข่ดาวของเราก็น่าจะได้แล้วนะฮะเรา อ่าสุกลูกนึงไม่สุกลูกนึงเนาะอ่า นะทีนี้เสร็จแล้วก็เราก็จะเอาเขามาไว้ในข้าวนี่นะฮะเพื่อนนะ พักเข้าไว้ในข้าวนี้ก่อนเลยนี่ฮะ อ่า เสร็จแล้วนะครับเราจะปิดเตาก่อนนะครับปิดเตาก่อนนะ ก็ให้โอเค ทีนี้ก็มาถึงวัตถุดิบหลักของเรานะฮะก็จะเป็นเนื้อควายเนาะแล้วก็ พริกกระเทียมนะครับผมแล้วเราจะหั่นเนื้อควายกับ ตำพริกกระเทียมนะครับ เนี่ยฮะสีสันของเนื้อควายมันก็จะเป็นแบบนี้นะเพื่อนนะ ไหนเพื่อนดูนะครับนี่ฮะนี่คือเนื้อควายนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ เนี่ยบางชิ้นก็จะมีเอ็นแก้วอยู่ข้างในนะฮะ อร่อย โอเคเสร็จแล้วเนี่ย พริกกระเทียมเราก็จะตำนะครับ เราเปิดเราเปิดปากถุงไว้นิดนึงนะครับผมนะเปิดปากถุงไว้อย่างนี้นะ อย่าไปปิดหมดนะครับเดี๋ยวมันแตกนะครับ แบบนี้เนาะแล้วก็ค่อยๆทุบนะ ค่อยๆทุบไปเลย โอเคนะฮะเพื่อนเราได้ พริก กับกระเทียมแหลกพอสมควรนะฮะนะ อ่าเดี๋ยวเราจะไปปรุงกันเลย เดี๋ยวเรามาผัดกันเลยเราจะใช้น้ำมันเก่าที่เหลือจากการดาวไข่นะครับผม วางลงไปเลยนะครับ วางลงไปเลย โอเคนะครับเพื่อนเดี๋ยวเราจะใส่พริกกับกระเทียมของเราเข้าไปเลยนะครับนี่ฮะ โอ้โหเยอะมาก เผ็ดตายเลยแบบนี้ ใส่ให้หมด เดี๋ยวรอให้พริกกับกระเทียมสุก หอมก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะใส่เนื้อสัตว์เข้าไป โอเคนะตอนนี้กระเทียมพริกของเราสุกแล้วเดี๋ยวเราจะใส่เนื้อสัตว์ลงไปเลยใส่เนื้อควายลงไปเลยนะครับ โอ้ นี่ฮะ อ่าโอ้ โอ้ โอเคเสร็จแล้วเนี่ย คนนิดนึงนะครับ ขั้นตอนตรงนี้เนี่ยเราใส่เกลือเลยนะครับนิดนึง แล้วก็ผงปรุงรสนะครับปรุงไปเลยนะครับไม่ต้องรอสี่รอแปดแล้ว นะ น้ำตาลนิดนึง เรียบร้อยแล้วครับทีนี้ก็คนครับ ยอดแล้วเพื่อนๆนะ เสร็จแล้วนะ เราใส่ผักครับ ผักของเราอยู่ไหนเอ่ยนี่ฮะ กระเพรากับยี่หร่าครับอัดลงไปเลยครับนี่ฮะ หม้อเล็ก กระทะเล็กไม่เป็นไรนะเดี๋ยวมันสลบลงไปเองนะ นี่ สุดยอดครับ อีกไหมอ่ะใส่เข้าไปอีก โอเคนะเพื่อนๆน่าจะเสร็จแล้วแหละนะเดี๋ยวเราจะปิดไฟนะครับเราลงแล้วก็ปิดไฟเลยนะครับ ปึ๊บ ปิดไฟก่อน อ่า สนิท นี่ฮะ นี่ครับเพื่อนๆเสร็จแล้วนะครับนี่คือกระเพราเนื้อควายของเรานะฮะโอ้โหน่ากินมากเลยนะครับน่ากินจริงๆนะโอ้โห เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าเนาะ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขากินโอ้กินข้าวกินปลาด้วยกันเด้อ เดี๋ยวเราจะลองชิมดูเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ฮะ เนี่ยนะเพื่อนนะโอ้โห ชิมเปล่าๆดูก่อนเนาะ อือหือ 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 หอม หอมใบกะเพราหอมใบยี่หร่าหอมพริกกระเทียมอือหือเพื่อนเอ้ย แล้วเนื้อควายเนี่ยนุ่มกำลังดีนะอืมเปื่อยเปื่อยมาก อืม เดี๋ยวกิน กินกับข้าวหน่อย อืม ถ้านี้เป็นเมนูท้ายปีนะ <laughs> ตัวจะให้เมนูนี้เป็นเมนูสุดยอดเมนูของปีหกแปดเลย <laughs> อืม อร่อยสุดๆ <laughs> พีกันย่าหรือว่า ห้า เอ เอามาแลกก็ไม่ยอม แล้วนี่ก็คือขยะกองโตนะส่วนหนึ่งที่ ผมหามาได้จากแถวๆนี้นะฮะเดี๋ยว จะหาวิธีจัดการให้ได้มากที่สุดนะครับ คือตอนนี้นะเพื่อนผมพยายามที่จะหาภาชนะอะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่แถวๆนี้เพื่อที่จะ ใส่น้ำที่มันยังเหลืออยู่ในขยะเหล่านี้นะครับเพราะว่าน้ำพวกนี้บางทีมันมีประโยชน์สำหรับ พวกสัตว์ป่าหรือว่าแมลงตัวเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาจะได้กินน้ำพวกนี้ได้นะแต่ว่ามันไม่มีเลยนะครับมันไม่มีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะ ผมจะเอางี้นะเดี๋ยวผมจะตัดตัดขวด นะแล้วก็จะเทน้ำใส่ไว้เผื่อว่าสัตว์ป่ามันจะได้มากินนะแต่ว่ามันก็จะ มีขวด ที่เป็นพลาสติกแบบนี้ก็ยัง ตกค้างอยู่ในป่าแห่งนี้นะครับ นะก็ต้องต้องขออภัยด้วยนะครับ ขวดที่ยังไม่ได้เปิดผมจะทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะเราจะไม่เก็บไปนะ เผื่อมันอาจจะมีประโยชน์ กับคนอื่นหรือเปล่าฮะเวลาเขา ขึ้นมาแล้วเขาหิวน้ำอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเปิดกินได้เนาะ โอเคถ้าเพื่อนก็ยังพอใส่ได้นะเอาใส่ไปหมดอยู่นะก็เยอะอยู่เหมือนกัน ส่วนตัวนี้เราก็จะทิ้งไว้แบบนี้ก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยววันหลังใน Loogplarn Channel กลับมาแถวนี้เองเนี่ย เดี๋ยวจะเอาภาชนะใส่น้ำมาแล้วก็จะมาเก็บขยะพวกนี้ออกไป อีกรอบหนึ่ง โอเคนะฮะสำหรับการเก็บขยะนะก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับเราจะเอาไปทิ้งที่บ้านของเราทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็นี่คือสิ่งที่ <laughs> นะมนุษย์ตัวเล็กๆคนหนึ่งอย่าง Loogplarn Channel นะ สามารถพอที่จะทำได้นะสำหรับโลก สวยๆใบนี้นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้เนี่ย Loogplarn Channel ต้องลาไปแล้วนะเพื่อนนะเพื่อนๆเราไปทำดูนะครับสำหรับเมนูนี้นะอร่อยมากนะอร่อยมากจริงๆกินกับข้าวสวยร้อนๆหรือว่าขาดริ้งนะ กินกับ <laughs> น้ำลำไยน้ำมะตูมโอ้โหสุดยอดจริงๆนะเพื่อนนะ โอเค ก็เดี๋ยววันหน้าเราจะเจอกันใหม่เมนูอะไรคอยติดตามนะเพื่อนนะสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบายโชคดีทุกคน เอามาให้ครับ
เอ้า คุ้นๆนะพี่พอดี
<laughs> โอเค เห็นเห็นพี่หลายทีแล้วมือเป็นไงบ้างครับ
ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นละเออเออเออ
เป็นเอามาไอ้นี่ไงโรดิโอ
อ๋อครับ โอเคพี่พักผ่อนเยอะๆครับครับผมสวัสดีครับ
เอาแล้วเนี่ย เออ
อะไรช่วยได้ก็ช่วยกันไปนะเพื่อนนะเมื่อกี้พี่คนเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นเขาหลายครั้งแล้วผมมาที่นี่นะเขา อาศัยอยู่ในวัดนะครับแล้วก็ พิการนะพิการเป็นโปลิโอนะฮะก็ Loogplarn ก็ไม่มีอะไรให้เขามากนะก็จะมีของกินเล็กๆน้อยๆนะฮะเพราะว่ามาหลายครั้งแล้วก็ เห็นเขาอยู่ตลอดเวลานะก็เลยมาครั้งนี้ก็เลยติดไม้ติดมือมาหน่อยเนาะเพื่อนเนาะถ้าเพื่อนมาเที่ยววัดเขาชะโงกก็ ก็ถ้ามีของกินเล็กๆน้อยๆติดไม้ติดมือมาก็มาฝากพี่เขาได้นะครับ